ขึ้นนะโทรทุกวัน
มั่วอันนี้มั่วนะ
ทำอะไรเนี่ยแล้วทำอะไรอยู่ครับ
เออกำลังเช็คของอยู่ครับ
รถนะประมูลรถมานะไอซีนะประมูลรถมานะ
เช็คของคืออะไร
เช็คของในตู้ค่ะจะดันอาวุธ
อ๋อ จะขึ้นอะไรอ่ะ
จะขึ้นปากหลามแดง
ดูอะ
แหมเห็นอะไรเช็คของใจไม่ดีเลย
ก็ตีใช่ปะ
<chuckles>
เราโคตรเท่อะ
ไม่ใช่ออดี้ออดี้ไฟฟ้าไฟฟ้า
เนี่ย ทำอะไรอยู่
กำลังขายยาอยู่อ่ะ
อ๋อ
เราจะขึ้นอาวุธอะไรอ่ะ
ปากหลามแดง
อืมมีแก๊งแล้วเหรอ
ไม่มีครับเอาไว้ป้องกันตัว
อ๋อไว้ป้องกันตัว
ใช่ครับ
อยู่ตู้ไหนเนี่ย
อะ
อยู่ตู้ไหนเนี่ย
อยู่ตู้เขียวครับ
อืม งั้นเดี๋ยว
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวผมไปได้ไหมหรือว่าจะอยู่ตู้นานไหมอ่ะ หรือว่าจะไปไหนต่อ
อยู่สัก สักพักครับ ยืนเฉยๆก่อน
โอเคครับเด
ฟาร์มทั้งวันแล้วครับ
ี๋ยวผมแวะไปครับผมจะไปทำไอ้นี่พอดีเลย ไปครับขวาน
มันค้าไม่ได้ดิเขาปิดเลเวลเขียวปรับปรุง
อ๋อแล้วเลเวลแดงอ่ะ
เลเวลแดงค่ะได้ปกติเลยครับ
อืมแล้วคุณจะไปเลเวลแดงไหมอ่ะ
ว่าจะไปแต่งตัวกันครับ
อ๋อโอเคครับ
คร
ไปกับผมัไหมอ่ะ
บ ว่างเหรอขายยาอยู่ไม่ใช่ไง
ว่างครับว่างขายก็ขายวันหลังก็ได้
อ๋อ ได้ครับอยู่เลเวลเขียว
เดี๋ยวโอเคครับกำลังไปครับ
ครับ
อยู่เฉยแล้ววันนั้นคือผมโทรผม live stream อะไรผมก็โทรไปตลอดนะแต่ว่าเขาไม่อยู่ วันนี้อยู่เฉยเลยอะไรวะเนี่ยก็ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีไปเราจะได้มีคนนั่งข้างๆไปทำงานแล้วล่ะ วันนี้แต่ว่า อุ๊ย กำแพงมันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยอ้าว
เก็บรถแป๊บ
โอเคครับ คุณจะไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับเปลี่ยนผมด้วย
รอบที่แล้วที่เราไปเที่ยวเขากันนี่คุณใส่ชุดแบบ
ชุดเด็ก
ใช่ครับมันก็น่ารักดีไปร้านไหนดีอะ
ร้านไหนก็ได้เลยครับ ได้ไปบำรุงรถปะเนี่ย
ไปดูมาแล้วแต่ว่าสู้ราคาไม่ไหวอะ
ใช่เหรอ
ใช่คันดีๆเขาประมูลไป150,000
150,000เองนะไม่มีเงินเลยเหรอ150,000เนี่ย
150,000 150,000 OC
<laughs> โอเค150,000โอเค
ไม่มีครับไม่มีตังค์
<chuckles> เป็นแสนเลยนะ
ตอนแรกนึกว่ารถของน้องชายจะสุดแล้ว ไอ้คันรอบนี้สุดกว่าอีกเขาเอาเงินมาจากไหนกันอะ
เขาไม่มีประมูลไอซีเหรอหรือว่ามี
มี เนี่ยเขาก็กดไปหลายล้านอยู่อะ
โอ้โห
คนแบบขี้เกียจแบบผมก็เคยก็เลยแบบไม่ได้สักคันเลย <laughs> แต่ก็มีคันนี้อ่ะคันนี้มันก็แรงอยู่อ่ะ รถแรกเนี่ย น่าจะดีสุดแล้วมั้ง
อืม
พี่ชายพี่ชาย
ไม่ครับ
ผมขอเงินสัก1,000ได้ไหมฮะจะเปลี่ยนชุดหน่อย
น่าครับเรียกอะไรครับ
1076ครับ กระเป๋าแล้ว
กระเป๋า869ครับ เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกดีกว่าคุณเมื่อกี้คุณโป๊แล้วผมแบบตกใจมากเลย
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ <laughs> ผมตกใจมากเลยไอ้เหี้ยอยู่ดีถอดเสื้อเฉยเลยกูงงแป๊กเลยเมื่อกี้นี้กูกำลังให้เงินคนเปลี่ยนชุดอยู่เลยมาเต็มสองตาเลย เมื่อกี้เนี้ย เดี๋ยวเราต้องไปรีหลอดก่อนนะเนี่ยเพราะว่าหลอดเราหมดแล้ว แล้วแบบพี่ๆคุณไปไหนหรอ นี่คุณอยู่คนเดียวตลอดเลยวะเนี่ย
ค่ะ ไม่ค่ะเขาเพิ่งไปพักเอง
อ๋อก็เนี่ยปกติผมมาเจอคุณทีไรแบบว่าคุณอยู่คนเดียวตลอดเลยอะ
ก็คุณมาตอนอยู่คนเดียวตลอดไง
ปกติก็อยู่กับพวกพี่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่อยู่คนเดียวครับ
เอา สรุป
แยกกันฟาร์มไง
ก็อยู่คนเดียวกันทั้งวันนั่นแหละ
ไปครับเปลี่ยนผม
โอเคครับคุณเปลี่ยนทรงผมทุกวันเลยปะเนี่ย
ไม่ครับเพิ่งมาเปลี่ยนวันนี้แหละ
อ๋ออยากลองอะไรใหม่ๆเหรอ
ป่าครับเบื่อ
เป็นคนเบื่อง่ายซะด้วย
อ๋อนานๆทีจะเปลี่ยน
จะใช้ทรงไหนก็น่ารักไปทุกทรงเลยครับ
ใช่หรือเปล่า
เอาจริงครับพูดจริง
ป๊าลองถามเขาหน่อยว่าอยากใช้สีม่วงไหม
แล้วจะไปทำอะไรต่อ
ผมจะไปตีไปดูอาวุธนะครับว่ามันใช้เยอะหรือเปล่า
อ๋อ
เอ้าคุณดันผม หลุดเลย
<laughs> เออขอโทษครับ
ตีขาเลยเนี่ยอยู่นิ่งๆไม่ได้เดี๋ยวตีขาเลย
<laughs> จะเปลี่ยนสีผมหรือไง
เปล่าครับเปลี่ยนไอ้ที่มันอยู่บนหน้าครับ
อะไรอ่ะแก้ม
ใช่ โอเคเปลี่ยนละ
เปลี่ยนอะไรอ่ะไม่เห็นเปลี่ยนเลย
ตอนแรกมันมีไอ้หัวใจดาวอะไรตรงจมูกเต็มไปหมดเลย
อ๋อแก้มไม่แดงเลยอะ
ทำไมอ่ะชอบคนแก้มแดงเหรอ
แล้วทำไมรถไปอยู่นู่นอะ
น่าจะโดนชนอ่ะ
<laughs>
มันจอดนิ่งๆของมันมันก็ยังโดนชนอีกเนาะ ปากหลามแดงนี่มันใช้อะไรบ้างอ่ะ
มันใช้เหรียญฮาโลวีน50แล้วก็เงิน50,000แล้วก็สร้อยที่เป็นรูปนก10แล้วก็อะไรอีกไม่รู้
คุณมีเหรอ ฮาโลวีนมันจบไปแล้วนี่
มีครับ รับซื้อเอาครับ
อ๋อ
รับซื้อมาไว้ละ150ตีไปแล้วสองทียังไม่ติดงอมครับงอม
ไม่เป็นไรตีใหม่ได้อีกทีนึง
<laughs> อีกทีหนึ่งถ้ามันไม่ติด
เดี๋ยวมันก็ติดครับที่คุณตีไม่ติดเพราะ ตอนที่คุณไปตีอ่ะไม่มีผมยืนข้างๆหรือเปล่า
เกี่ยวหรือเปล่า
เกี่ยวดิผมเป็นแบบผมอยู่กับใครคนนั้นก็ตีติดอ่ะเป็นตัวนำโชคอ่ะจริงที่หลังตอนคุณจะตีคุณก็
หมดแล้ว
โทรหาผมก่อนก็ได้คุณว่าผมไม
คุณอยู่หรือเปล่า
่โทรหาคุณคุณนั่นแหละคุณอ่ะ อยากโทรหาผมหรือเปล่า
คุณนั่นแหละไม่โทรไม่คุณไม่โทร
ไม่ผมโทรนะคุณดูได้คุณไปดู
ไม่มีมันไม่มีประวัติการโทรมาเลย
มีผมโทรไปผมมาผมโทรตลอดแล้ว คุณก็ไม่รับ
น่าจะไม่อยู่
น่าจะใช่อ่ะแล้วเมื่อวานก่อน
คุณมาเวลาไหน
คุณอยู่หรือเปล่า
เมื่อวาน เมื่อวานไม่อยู่แต่วันพฤหัสก็ไม่อยู่
เห็นไหมผมก็โทรมาตลอดคุณนั่นแหละไม่อยู่เอง
เอาก็คุณอยู่เวลาที่ไม่อยู่ไง
เอ้าเวลานี้ไงเวลานี้คุณอยู่ไหมล่ะ
อยู่
เห็นไหม
มั้งบางวัน
เนี่ยคุณก็อยู่เห็นปะผมโทรไปแล้วมันไม่ติดอ่ะ แต่คุณจะมาบอกผมหายไปมันก็ไม่ได้
ก็แสดงว่าไม่อยู่
คุณนั่นแหละคุณหายไป ผมเคยถามคุณไม่ใช่หรอว่าวันนั้นอะที่ผมถามว่า
ใช่จำได้แล้วคุณก็หายไป
คุณนั่นแหละหายไป
ไอ้มีคน
คุณนั่นแหละหายไป
รับซื้ออยู่ในเนี้ย
คุณน่ะหายไปผมมาโทรไปคุณไม่อยู่
ไปดูไป
<laughs> อ่ะผมดูละผมว่า ผมน่าจะตีได้สุดๆขั้นที่
สุด
ไม่ถึงมาเช
ๆน่าจะตีเลยหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะยังอ่ะตอนเนี้ย ตอนนี้ผมว่าน่าจะต้องไป
ไป
อาบน้ำกินข้าวก่อนอ่ะ
<laughs>
โลกมัน
เจอกันทีไรหน้าหมุนตลอดเลยนะคะ
โลกมันแผ่นดินไหวตอนเนี้ย
ขับไปไป
แล้วคุณไม่หิวข้าวไม่ง่วงนอนอะไรบ้างหรอ
ไม่ครับดูแลตัวเองดี
แล้วมีคนดูแลหรือยังเนี่ย
ยังครับ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ยังไม่มีครับได้ยินยังได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินแล้ว
มีตังค์ปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
มีแหม ระดับผมไม่มีได้ยังไง
เดี๋ยวเลี้ยงมาม่าเดี๋ยวเลี้ยงมาม่า
จริงเหรอนี่ถ้าคุณทำให้ผมนี่น่าจะเป็นมาม่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินเลยมั้งเนี่ย
มันรสชาติเหมือนกันหมดแหละ
<laughs> ทำไมเขาต้องพูดดักกูด้วยวะไอ้เหี้ย แต่มาม่าที่ทำจากมือคุณมันน่าจะคุณน่าจะปรุงอร่อยกว่าผมคิดว่า ใช่ไหม
น่าจะเค็ม เพราะมาม่าใส่น้ำปลาด้วย
คุณไปใส่น้ำปลาทำไม
ปรุงไง
<laughs> ปกติมันก็เค็มอยู่แล้วนี่ เครื่องมันอะ
ไม่รู้กระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า869ครับ
ซื้อสบู่หรือยัง
ซื้อแล้วครับ
ปะ
นี่คุณก็แบบอยู่คนเดียวอยู่กับพี่ๆอะไรอย่างนี้มา ทุกๆวันนี้ คุณไม่มีใครมาจีบบ้างเหรอ
ก็มีครับก็มี
แล้วแต่คุณว่าไงอะคนที่มาจีบคุณอะ
อ๋อ กิมจิหายไปเองแหละ <laughs> ไม่ค่อยว่างไง
ก็สรุปแบบเป็นสายเทเขาหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ประมาณนะครับ
อืม นี่ชอบทำให้คนอื่นมีความหวังนะครับเนี่ย แอบดู
ก็มันไม่ว่างครับก็มันไม่ว่าง
แอบดูคนอาบน้ำด้วยเนี่ย
ไม่ได้แอบดูครับ
<laughs> เห็นนะ
เห็นแค่หัว
เห็นแบบอืมใช่เหรอนี่คุณมองผ่านกระจกด้วยเนี่ยผมเห็นเลย
อะไรกระจกก็แตก
ก็นั่นแหละมันมองผ่านกระจกไง
มันมองไม่เห็น
มองเห็น
ไม่เห็น
ผมมาทีไรนี่คุณยังไม่เก็บบ้านอีกเหรอเนี่ย อืม
ไม่เก็บครับรอให้คุณมาเก็บให้
เงินไม่มี <laughs> ขอตังค์หน่อยได้ไหม
<laughs> กระเป๋าอะไรนะครับ
869ครับ ขอบคุณครับอุ้ย นี่ มี กางเกงในลายเสือด้วยเหรอครับเนี่ย
ไหนอ่ะ
ข้างล่างอ่ะคุณเห็นไหมข้างล่างเตียงอ่ะ
<laughs>
เห็นไหม
ของใครไม่รู้ค่ะ
เอ้าบ้านคุณทำไมคุณไม่รู้ล่ะ
ไม่รู้ค่ะคนใช้เยอะแยะ
ฮะ คนใจเยอะแยะคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า อะไรของเขา
คุณก็สังเกตดีเนาะ
ตอนผมเดินมาเมื่อกี้ผมสายตาผมมันหันไปเห็นพอดีไง
นี่อยู่มาจะ3 เดือนแล้วยังไม่เคยสังเกตเห็น
คุณมาถอดทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่ใช่ของใครไม่รู้
แต่คือบ้านหลังนี้ใครจะเข้าก็เข้าได้ก็เลยแบบไม่รู้ว่าเป็นของใคร
บ้านใครไม่รู้ค่ะบ้านใครไม่รู้
อ้าว เมื่อกี้ผมก็บอกว่าเป็นบ้านคุณคุณก็ตอบรับว่าใช่
ไม่ใช่
<laughs> คุณเคยขายยาหรือเปล่า
ขายครับเคย
แล้วโดนตำรวจจับไหม
ไม่เคยครับเพราะว่าขายตอนเขามี story กัน
ตัวตึงอะ โอ้โห ขายมีตอน story
<laughs> ใช่
ไม่อยากแบบ
ขายตอนไม่มีก็โดนจับดิ
ว่าเลือดสูบฉีดหน่อยเหรอครับแบบ
เออเคยไปมาแล้วรอบนึงอ่ะ
ตอนไม่มี โดนจับไหม
ตำรวจว่างอ่ะมา3 คันอ่ะไม่รอด
อันนี้นี่คุณจะไปไหนต่อครับผม ตอนแรกผมก็ว่าจะขายยาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ไม่เอาดีกว่า
ไปขายยาก็ได้นะ
ผม มีคนนั่งข้างแล้วผมเขินนะครับทำขายยาไม่ถูก ไปไม่รู้ไปทางไหนไม่ คิดไม่ออกเนี่ยตอนนี้ผมก็ลิ้นพันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ทำอะไรไม่ถูก
จะไปไหนล่ะครับ
นานๆทีจะมีแบบว่า ไม่เคยมีเลยดีกว่าก็แบบ จะมีคนน่ารักมานั่งด้วย ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
แล้วปากหวานซะด้วย
เอ้าคุณดูได้ไงคุณยังไม่เคยชิมเลย
อะไรคุณ
คุณขำอะไร คุณขำอะไรอ่ะใช่ดิก็
ปากหวานคนละแบบไง ปากหวาน
ไหนไอ้เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ แล้วพรุ่งนี้นี่คุณมาอีกไหมเนี่ยหรือว่าไง
อืมพรุ่งนี้เหรอ
ใช
พรุ่งน่ี้ อืมน่าจะอยู่ประมาณ สองทุ่มน่าจะเข้ามาสองทุ่มครับ
จริงเหรอ ผมก็อยู่ประมาณนี้เลยนะทุกวันอ่ะแต่ผมโทรหาคุณไม่เคยติดเลยอะ
ใช่
ติดแหละแต่ไม่มีคนรับอ่ะ
ผิดเบอร์หรือเปล่า
ไม่ผิดผมก็โทรไปไม่มีคนรับเลยแล้วคุณจะมาบอกว่าผมหายไปอ่ะ เวลาคนมาจีบคุณนี่คุณก็แบบนี้ปะเนี่ย
แบบไหน
แบบหายไปอะหายไปเลยอะไรเงี้ยตั้งแต่วันนั้นคุณบอกให้ผมแบบ ไม่หายไปไม่ใช่หรอ
ใช่แต่คุณก็หายไง
แล้วคุณนั่นแหละคุณหายคุณหายก่อน
ไม่คุณน่ะหาย
คุณหายก่อน
คุณเถียงอ่ะ
เอ้าก็ผมไม่ได้หายไงคุณมาหายก่อนผมโทรไปคุณไม่รับคุณไม่อ่ยู่
ไม คุณน่ะหาย
ไม่รู้แหละแต่ผมโทรไปคุณไม่อยู่ ผมงอน
งอนอะไร <laughs> คุณนั่นแหละหาย
คุณนั่นแหละหายไม่รู้อ่ะผมโทรไปคุณไม่โทรหาผมด้วย
ใครไปกล้าโทรครับ
ทำไมถึงไม่กล้าโทรอ่ะ
ผู้หญิงโทรหาผู้ชายก่อนมันไม่รู้ดี
อ๋อแต่ว่าผมก็โทรหาคุณไงแต่คุณไม่อยู่ไง
ก็คุณโทรมาตอนไม่อยู่ไง
เอ้าแล้วสรุปคุณนั่นแหละหายก็ถูกแล้วนี่ก็คุณหายอ่ะเออ งอนไม่รู้แหละ
ก็วันนี้อยู่แล้ววันนี้อยู่
ไม่รู้งอนแล้ว
งอนอะไร
งอนแล้วครับ ไม่คุยด้วยแล้วครับ
อ่ะอย่าคุยนะงั้นอ่ะ
โอเคไม่คุยได้หรอ
<laughs> โอ้ งอนจริงเหรอ
จริง ลืมไปไม่คุยด้วยนี่หว่าไม่คุยด้วยละ
ต้องง้อไงเนี่ยต้องง้อไง
วันนั้นผมร้องเพลงให้คุณฟังวันนี้คุณร้องเพลงให้ผมฟังบ้างเลยง้อผมอ่ะ
ร้องไม่เป็น
เอาก็ง้อไง
ปกติไม่ร้องไง
ปกติทำอะไรอ่ะ
ร้องแต่เพลงชาติจะฟังไหมล่ะ
ไหนลองจัดมาสักหนึ่ง
<laughs> ไม่เอา
เอา เป็นคนเสนอผมเองผมก็อยากฟังนะเนี่ย
ไม่ร้อง
<laughs>
ขำอะไร
ก็
คุณขำอะไร
ขำเฉยๆแบบก็คุณเป็นคนเสนอมาผมก็แบบเออ
ไม่ร้องร้องไม่เป็นละ
ทำไมถึงใส่ชุดนี้อ่ะ
เอาใส่ไม่ได้อะ
ถามเฉยๆว่าทำไมใส่ชุดนี้
ไม่รู้ว่าถูกใจอะถูกใจชุดนี้อะ
อืมแล้ว มีอะไรถูกใจมากกว่าชุดนี้อีกเปล่า
ไม่มีครับ
<gasps> ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ ได้ถูกใจอะไรอ่ะ
เอาไม่ผมก็ถามคุณอะผมไม่ได้จะ ไอ้นี่ก็ถามจากใจว่าแบบคุณไม่ถูกใจอะไร นอกจากชุดเหรอ
อยากเปลี่ยนชุดอีกละ
จริงเหรอ
รู้สึกว่าโปไป
ทำไมอ่ะ ปกติผู้หญิงก็ชอบแต่งตัวโป๊ๆกันไม่ใช่เหรอมันเป็นไง
แล้วมันโปไหมล่ะ
มันก็ไม่นะมันก็ดู ก็ไม่อ่ะ
ก็ไม่เปลี่ยนแล้ว
มันก็โป๊แหละแต่มันก็ไม่ใช่เลเวลสูงขนาดนั้นอะ ถ้ามี5ระดับมันก็น่าจะอยู่สัก ระดับ2ครึ่งไป คุณอยากจ้องตาผมเหรอได้นะ
อืมคุณเปลี่ยนสีตาปะเนี่ยหรือว่าตาสีนี้นะ
ไม่ได้เปลี่ยนตาผมสีดำอยู่แล้ว
อืม
จ้องตาผมนานระวังนะ
ระวังเลยครับ
ระวังจะตกหลุม
อือฮึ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 
ตกหลุมอะไรอ่ะ
ตกหลุมเพราะคุณไม่มองทางไงคุณมองแต่ลูกตาผมอะ
ค่ะ แต่เมื่อว่าไงว่าไง
อ๋อ อืม
สวัสดีค่ะอ้าววันนี้พูดได้
โอเค
คุณมานานยังอ่ะ
วันนี้ผมมาตั้งแต่2 ทุ่ม
ไม่ได้น้อง
แล้วผมก็ไป
อืม
น้องขอตังค์อ่ะ
ดูประมูลรถ ผมจะมาขออนุญาตจากคุณก่อนอะว่าสมมติว่าถ้าผมแบบโทรไปตอนไหนก็ได้ใช่ไหมอะ ผมกลัวแบบโทรไปแล้วคุณยังยุ่งอยู่อะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าโทรเหมือนกันแหละบางทีอะ
ใช่ ยุ่งอยู่ก็รับครับ
ผม มันเบอร์ผมมันก็ไม่สำคัญอะไรหรอกนะแต่ว่าก็บอกผมได้
โอ้ให้อย่างน้อยเลย
ว่าแบบทำธุระอยู่อะไรเงี้ย
ให้อย่างน้อยเลย
เอาคุณไม่ทักมาจะบอกยังไงอ่ะ
ได้ผมทักคุณไปด้วยอะแต่ว่าข้อความมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พอซื้อมาม่าหรือเปล่าเหอะ
นี่ก็หายไง
อันนี้คุณจะยืนอยู่ตรงนี้นานอีกนานไหมครับเนี่ย
หนูจะปั๊มยาทำไมลูกหนูไป
คุณพามานี่
เอา
กับป้าเลือดหนูไม่เลือดหนูก็ลดเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่คุณอยากจะไปไหนหรือเปล่า แบบ
อืมไปไหนอ่ะ
คุณ
คุณอยากไปไหนป่ะ
เออ
ผมอยากให้คุณพาเที่ยวเหมือนเดิมอะเหมือนวันนั้นอะผมอยากรู้ว่า
อยากไปเที่ยว
มันจะ ใช่
เอาทะเลหรือเมืองหรือภูเขาครับ
ไปทะเลก็ได้คุณชอบทะเลอะ ผมจำได้
ได้ครับเดี๋ยวพาไปอ่ะซื้อนี่แป๊บนึง
ได้ครับ กิมจิเหรอกิมจิ กิมจินี่เราจะเดินหน้ากับคนนี้จริงๆเหรอเราเพิ่งจะบอกรีซอร์ไปเมื่อวานก่อนนั้นว่าแบบอยู่แบบนี้ ยาวๆอีกแล้ว <laughs> น้องก็จะบอกอีกแล้วเหรอพี่อีกแล้วเหรอแล้วเพิ่งจะบอกรีซอร์ว่าเออเราก็อยู่คนเดียวยาวๆเนาะ <laughs> น้องมันก็แซวมาวันนั้นว่าแบบยาวๆอีกแล้วเหรอ <laughs> งั้นคนนี้ผมขอแบบว่าถ้าเกิดว่าเราจะเดินหน้า พุ่งชนจริงๆก็
อ่ะแล้วเราเริ่มต้นไปไหนล่ะครับ
รถเริ่มต้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ผม เอาให้คนอื่นไปแล้ว
โอ้ออกจะแรง
รถเริ่มต้นไม่อยากขี่แล้วอ่ะ มันขี่คันนั้นแล้วสาวไม่มอง
แล้วขี่คันนี้สาวมองเหรอคะ
ก็ไม่มองเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> งั้นก็ขับกลับไปขับรถเริ่มต้นดีกว่าค่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการให้สาวมองอ่ะผมขอแค่คุณมองก็พอแล้ว